หลอดไฟที่เสียแล้วแบบนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างครับ เป็นคำถามที่หลายๆคนในช่องก็ได้ถามมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม และคลิปนี้เราจะใช้หลอดไฟเก่าๆที่เสียแล้วมา DIY ให้เกิดประโยชน์กันนะครับ หลอดไฟนี้เป็นหลอดไฟชนิดฟลูออเรสเซนต์นะครับคุณผู้ชม มันก็มีอายุการใช้งานค่อนข้างนานเลยทีเดียวครับ และอาการเสียของมันส่วนใหญ่ก็จะเสียที่หลอดนะครับคุณผู้ชม ส่วนบอร์ดวงจรก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ หน้าที่ของเราแค่แกะบอร์ดภายในมาทำการ modify นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม เมื่อแกะมาแล้วจะมีขั้วหลอดอยู่ 4 ขั้วใช้งาน เราจำเป็นจะต้องถอดสายขั้วหลอดทั้ง 4 ขั้วออกไปให้หมดเลยครับ ขั้วหลอดทั้ง 4 คือ P1 P2 P3 และ P4 ครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ P2 กับ P3 จะถูกต่อคร่อมกับ capacitor อยู่ภายในวงจรครับคุณผู้ชม ถ้าดูในลายวงจรแล้วขั้ว P2 กับ P3 จะมาต่อเข้ากับ 2 ขาของ capacitor ตัวนี้นะครับ ดังนั้นขั้ว P2 และ P3 เราไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรเลยครับ ส่วนที่จะต้องแก้ไขก็คือขั้ว P1 และขั้ว P4 ที่จะต้องถอดขาเดิมมันออกไป แล้วนำสายไฟมาจ้ำสองขานี้ให้ถึงกันครับ เราก็จะได้รูปร่างลักษณะแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม การจ้ำขา P1 กับ P4 เข้าด้วยกัน ก็เท่ากับว่าเป็นการหลอกวงจรให้สามารถทำงานได้ โดยวงจรจะเข้าใจว่าเชื่อมต่อกับหลอดอยู่นะครับ ต่อไปเราจะถอดคอยล์ขดลวดตัวนี้ออกมาครับคุณผู้ชม คอยล์ขดลวดตัวนี้ไม่ใช่หม้อแปลง switching แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งในวงจรมันจะทำหน้าที่บายพาสแรงดันแค่นั้นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งมันทำหน้าที่แทนสตาร์เตอร์ของหลอดไฟแบบฟลูออเรสเซนต์ธรรมดานี่แหละครับ สังเกตดูช่องว่างข้างๆ ยังมีช่องว่างสำหรับให้เราพันสายไฟเข้าไปจำนวน 4 รอบนะครับ เราหาสายไฟขนาดเล็กที่พอจะลอดผ่านช่องว่างนี้ได้ มาพันรอบแกนจำนวน 3-4 รอบครับ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้มาครับคุณผู้ชม ต่อไปนำมันกลับไปใส่ยังบอร์ดเหมือนเดิมครับ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้มาครับคุณผู้ชม ต่อไปนำลวดทองแดงขนาด 1.2 มิล อาจจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับนำมาพันกับปลายไขควงให้มีรูปร่างลักษณะเป็นสปริงแบบนี้เลยนะครับ พันในจำนวนกี่รอบก็ได้นะครับคุณผู้ชม จากนั้นเมื่อได้รูปร่างลักษณะเป็นสปริงแบบนี้แล้ว จากนั้นนำมาเชื่อมต่อกับสายไฟที่เราได้พันรอบกับคอยล์บนบอร์ดวงจรครับ คุณผู้ชมคิดถูกแล้วครับ ผมกำลัง modify ให้มันเป็นอุปกรณ์ถ่ายโอนความร้อนขนาดเล็กนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันสามารถทำงานได้จริงครับ จากนั้นหาสายไฟ AC 220 โวลต์มาต่อเข้าบอร์ดทางเส้นเดิมครับ เมื่อเสียบปลั๊กจ่ายไฟให้ยังบอร์ด แล้วหาโลหะใส่ไปในคอยล์ขดลวดเพียงไม่กี่วินาทีก็สามารถทำให้แท่งเหล็กที่ใส่เข้าไปมีความร้อนเกิดขึ้นเลยครับ มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นอุปกรณ์ให้ความร้อนแบบฆ่าเชื้อสำหรับเครื่องมือแพทย์ก็น่าจะได้นะครับ หรืออาจนำไปประยุกต์ใช้เป็นหัวแรงระบบ induction ก็ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ามันสามารถประยุกต์ใช้ในเรื่องใดได้บ้าง ลองเขียนคอมเมนต์มาคุยกันใต้โพสต์นี้ได้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือคลิปการนำของเก่าที่เราทิ้งแล้วมา DIY ให้เกิดประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ